มานะครับ มากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ นี่ข้าวเฮาก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยมื้อนี้ เป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับ พี่น้อง ข้าวเจ้า มื้อนี้เปิดมื้อนะครับ พี่น้อง นี่ สวัสดีนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มามื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเห็นบ่ หมกไก่ใส่กะหล่ำปลีนะครับ พี่น้องเอ้ย สูตรพ่อบ้านเองนะครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวจะมาแกะไปทีละหมกสองหมกนะครับ พี่น้อง ลงไปเลย สองหมกพี่น้อง นี่ ใบตองนี่ไว้ฮองจักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ มานะครับ มากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ นี่ข้าวเฮาก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยมื้อนี้ เป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับ พี่น้อง ข้าวเจ้า มื้อนี้เปิดมื้อนะครับ พี่น้อง นี่ มีคนที่ถามว่ามีซ้อนคือบ่ใส่ซ้อนนะครับ พี่น้อง มา อยากลองกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันแซ่บดีนะครับ พี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งนำกัน มากินข้าวครับพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวสิมาเล่าประสบการณ์สู่ฟังนะครับ พี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง วิธีการทำคลิปนะครับ พี่น้อง ว่าพ่อบ้านเริ่มต้นจากอิหยังนะครับ ให้เบิ่งจบคลิปเด้อครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนพี่น้อง โอ้ ว้าย หมกไก่หอมดีครับ แซ่บพร้อมพี่น้อง บ่ค่อยได้แบบกินแบบนี้มาโดนนะครับพี่น้อง ใส่มือนี่ กับข้าวสวยฮ้อนๆ ข้าวก็เม็ดงามดีพี่น้อง แซ่บนะครับพี่น้อง นี่ เปิบมือ เปิบมือ หยุมครับพี่น้อง เปิบมือแบบนี้ต้องมีแก้วน้ำมาจุ่มมือนำนะครับ พี่น้อง มีคนบอกพ่อบ้านมานะครับ ก็มีหลายคนถามนะครับ พี่น้อง สำหรับการเฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้อง เฮ็ดเพจ เฮ็ดยูทูบนะครับ ในสื่อออนไลน์ต่างๆ นะครับ พี่น้อง ว่าพ่อบ้านเริ่มจากอิหยังนะครับ บอกเลย ทีแรกเริ่มจากอยากเฮ็ดก่อนนะครับพี่น้อง บ่ได้คิดถึงรายได้รายหยังเลยนะครับพี่น้อง ตั้งแต่มื้อแรกเลย เห็นแบบเพิ่นเฮ็ดคลิปลงในยูทูบ ในเฟซบุ๊กจั่งซี้ คนอื่นเขาคือเฮ็ด เขาเฮ็ดเพื่ออิหยังวะ ประมาณนี้นะ ถามตัวเจ้าของนะครับพี่น้อง ก็ยังบ่รู้ได้ว่าเฮ็ดแล้วมันมีรายได้นะ ตั้งแต่แรกๆเลย ปีแรกๆ เลยเริ่มลงมือสร้าง สร้างช่อง สร้างเพจ สร้างนู่นนี่นั่นขึ้น ก็เฮ็ดไปแหน่ ก็เซาแหน่ หยุดแหน่นะครับพี่น้อง มันก็บ่ค่อยกระเตื้องปานใด ก็มีช่วงท้อบ้าง พักบ้างนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ล้มเลิกซะทีเดียวเชียวนะครับพี่น้อง จนในมื้อหนึ่งมีคนบอกว่า เฮ้ย ได้รายได้จากยูทูบ ได้รายได้จากการเฮ็ดเพจ เฮ็ดคลิปวิดีโอจากเรีล ปกติแล้วผมก็เฮ็ดคลิปลงประจำนะครับพี่น้อง อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก็บ่ได้คิดพ้อนะครับ ว่ามันจะได้มีรายได้นะครับพี่น้อง ก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นสาเหตุที่ว่าเฮาลงมือก่อน เฮ็ดก่อน มันก็ได้เปรียบนะครับพี่น้อง จุดง่ายๆ หลักง่ายๆ ในการจะเฮ็ดให้คนถูกใจก็คือ ความเป็นตัวตนของเจ้าของ แล้วก็เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอนะครับพี่น้อง อย่าไปย้านก่อนจะลงมือทำนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่จักดอกว่าปลายทางของมันเฮ็ดไปแล้วมันสิติดหยังแหน่ บ่ติดหยังแหน่นะครับพี่น้อง การที่เราลงมือแล้ว มันติดหยังเราก็แก้ไขไปนำในโตนะครับพี่น้อง มันก็คือการเรียนรู้ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เก่งขึ้นนะครับพี่น้อง นี่แหละก็ฝากถึงคนที่คิดว่าอยากเฮ็ดนะครับพี่น้อง อย่าคิดพี่น้องเอ้ย ลงมือเฮ็ดเลยนะครับ เรื่องรายได้ ผลประกอบการ มันจะตามมาเองนะครับพี่น้องเอ้ย อย่าไปคิดว่ามันจะได้จักบาท ต้องเสียภาษีจักบาท ต้องนู่นนี่นั่นจักบาทนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิด เพราะว่าเดี๋ยวไปฮอดมื้อนั้น มันจะบอกเราเองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะแก้ไขมันได้เองนะครับพี่น้องเอ้ย สู้ๆ นะครับพี่น้อง ที่กำลังแบบคิดอยากเฮ็ดในทางสายนี้ ไหนๆ ก็เสียเงินค่าอินเทอร์เน็ตทุกเดือนอยู่แล้ว ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพจเฟซบุ๊ก หรือเป็นยูทูบ ติ๊กต็อก หรือช่องทางใดที่สามารถทำเงินได้นะครับพี่น้อง จัดการลงมือเฮ็ดเลยนะครับพี่น้อง อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมากนะครับ ว่าจะติดนั่นติดนี่นะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สาระของแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวทุกคนก็สิว่านั่งกินข้าวซื่อๆ บ่มีสาระนะครับพี่น้อง ก็จะมาป้อนสาระให้พี่น้องนิดๆหน่อยๆนะครับ จากประสบการณ์ตรงจากตัวพ่อบ้านเองนะครับพี่น้อง อื้อหือ หมกไก่ใส่กะหล่ำปลีแซ่บครับพี่น้อง บ่แพ้กันเลยกับหมกใส่หัวปลี หมกใส่ปลีกล้วยนะครับ อื้อหือ คำนี้ มื้อหนึ่งนะ นั่งถ่ายคลิปเปิดมือจั่งซี้แหละพี่น้อง พอดีมีเอฟซีมันแนะนำเข้ามาว่าต้องมีแก้วน้ำนำนะครับ ต้องมีแก้วน้ำไว้นำนะครับพ่อบ้าน มันจั่งบ่ติดมือว่าซั่น ก็ได้จัดการนะครับพี่น้อง นี่หมกที่สามนะครับ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับพี่น้อง แกะมาแล้วก็ได้ ได้ดอกหมกละ 10 บาทนะครับ ถ้าขายก็ได้ <laughs> ฝีมือห่อใบตองพ่อบ้านก็พอกำการนะครับพี่น้อง บ่ถือว่าเซียนปานใด อื้อหือ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ส่ำเป็นการมานั่งคุยเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องมือใหม่และมือเก่านะครับ ที่เฮ็ดแล้วท้อนะครับ หรือจั่งใดก็ตาม บอกเลย ถ้าลงมือเฮ็ดทุกมื้ออย่างสม่ำเสมอ จั่งใดก็ประสบความสำเร็จพี่น้อง พ่อบ้านนี่แฮ่งเฮ็ดมาหลายปีนะครับ แฮ่งยูทูบนี่เฮ็ดมา 2-3 ปี 3 ปีได้นะครับพี่น้อง เพจนี่ก็เฮ็ดอยู่ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ หรือที่เขากำลังฮิตๆกันตอนนี้ก็คือคลิปเรีลนะครับพี่น้อง อันนี้พ่อบ้านก็ได้เฮ็ดอยู่ในเฟซบุ๊กนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เปิดสร้างรายได้ดอก ถ้าเกิดเปิดสร้างรายได้ก็น่าจะได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง ยอดดูก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับ ในเฟซบุ๊ก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้โฟกัสอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ลงงานอยู่ทั้งเพจทั้งยูทูบนะครับ เฟซบุ๊กก็เอาไว้ใช้งานแบบไว้คุยกับเพื่อนฝูง หรือว่าเอาไว้ลงเป็นสตอรี่ เป็นเรื่องราวที่เฮาอยากไว้เบิ่งคนเดียวประมาณนี้พี่น้อง อื้อหือ นะพี่น้องเอ้ย จักสองสามคำ แซ่บๆเลยล่ะคลิปนี้ ได้เปิดมือ อื้อหือ หมกไก่กับนัวพอดี ก่อนจะลากันไปนะครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ก็หวังว่าพี่น้องจะได้มีประโยชน์ในการไปเฮ็ดคลิปหรือว่าไปเปิดช่องต่างๆ ที่อยากจะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ แซมพ่อบ้านอินดี้มักเว้าเสมอนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้ว ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวแซ่บๆไปนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ เพราะว่าการกินมันบ่เฮ็ดให้เฮาหิวแน่นอนนะครับพี่น้อง อิ่มท้องไว้เป็นดี น้ำหนักขึ้นอย่าหัวมัน เดี๋ยวค่อยไปลดทีหลังพี่น้อง มื้อนี้ขอแซ่บไปก่อน ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่ครับ สุดยอด แซ่บ